Salmon Podcast มันสดอร่อย
Wonderfool
อัศจรรย์ความโง่ เพราะคำถามโง่ๆมีคำตอบน่าอัศจรรย์
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Wonderfool อัศจรรย์ความโง่
เพราะคำถามโง่ๆมีคำตอบน่าอัศจรรย์ค่ะ
ค่ะก็ถึง อี พี ที่ สิบเจ็ดจุดสาม แล้วเนาะเออก็เมื่อกี้ก็ได้ฟังเรื่องของสแตมกับพลอยไปแล้วอ่าตื่นเต้นอะ
<laughs> ตื่นเต้นอะไร
เออซึ่งอวัยวะที่เรามาพูดถึงในวันนี้ก็เป็นอวัยวะที่เราคุ้นเคยดีไม่แพ้กับจมูกเนาะเออรวมถึงเป็นอวัยวะสำคัญอันดับต้นๆด้วยนั่นก็คือคือ
หัวใจ
ไม่
ขนจมูก
เฮ้ยไม่
ปอด
เอ้ย
ฟัน
หูของเรานี่เองค่ะ
อ่า
เออรีบเฉลยเลย
อ่า เออ
<laughs> เดี๋ยวไปไกล
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไกลมากกว่านี้เออใช่คือพอเราพูดถึงหูอ่ะแล้วก็เราก็นึกถึงมีมนึงในช่วงโควิดเนาะที่เป็นแบบหูเนี่ยใช้ทั้งแบบเกี่ยวแมสแบบใส่หูฟัง
แว่น
เออรับน้ำหนักขาแว่นซึ่งโหคือเราก็ใช้แบบหูกันหนักมากเลยเนาะโดยเฉพาะเรื่องของการได้ยินเสียงด้วยเออซึ่งหูบางทีเราก็มีได้ยินเสียงแบบเอ้ยไม่น่าโสภาอะไร
เฮ้ยอะไรอันนี้แป๊บนึงอันนี้คำศัพท์อะไรอะ
อยู่ๆก็ใช้คำไทยขึ้นมา
คือนึกไม่ออกไปนึงแบบเสียงแบบไม่น่าอภิรมย์อะไรเงี้ย
มลพิษทางเสียง
เออ อืม
เออใช่
เออ ไม่น่าโสภา
ซึ่งก็คือแบบเป็นเสียงที่มากวนเราอะไรเงี้ยเอออย่างแบบอยากถามทุกคนว่าไม่ชอบได้ยินเสียงอะไรบ้างไหม อย่าแบงดิ
โอ้โห
เดี๋ยวนะกำลังคิดอยู่ว่าไม่ชอบเสียงอะไร
แบบเป็นเสียงแบบรบกวนทั่วไปมลพิษทางเสียง
อ๋อ เราไม่ชอบเสียงท่อรถ เออ อันเนี้ยมันมีที่มาคือเราอยู่หอใช่ไหม
อ๋อ อืม
แล้วห้องเราอ่ะมันอยู่ชั้นสอง
อืม
แล้วมันติดถนน
อ่า
เออ เวลาแบบตอนกลางคืนแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ยินเสียงแบบรถมอเตอร์ไซค์
อ๋อ อ๋อเสียงแง้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ๆแล้วด้วยความที่เราอยู่ชั้นที่มันแบบ ชั้นที่มันต่ำอ่ะ เออมันก็เลยแบบได้ยินเสียงชัดมาก
อืม อืม
อืม
แล้วพลอยอ่ะ
อ๋ออันนี้ยากเหมือนกันอะเพราะว่าปกติชอบฟัง
อืม
เอ เอส เอ็ม อาร์
เอ้ย
ก็เลยจะแบบมันจะมีเสียงหลากหลายนิดนึงก็จะ
อ๋อ
เออ
ชอบแบบหลายๆอันแต่ว่า
enjoy ทุกเสียง
เอออันที่อันที่รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบแล้วแบบแล้วเห็นคนชอบกันเยอะอะคือเสียงแบบเหมือนเสียงแบบ อย่างเงี้ยนึกออกปะแบบไถอะไรสักอย่างที่มันกลมๆอะแล้วแบบ อ๋อ อย่างเงี้ยนึกออกปะ
ไม่คาดคิด
อันเนี้ยไม่ชอบเสียงนี้
เออโอเคได้คือสำหรับเราอ่ะก็จะเป็นเสียงแง้นของเครื่องยนต์เหมือนกันเออแล้วอีกเสียงนึงอ่ะก็คือเสียงของยุงเว้ย
อืม
อ่า
เอ อ
เออไม่ชอบเหมือนกันนี้ก็ไม่ชอบ
อ๋อ
เออ ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนอ่ะก็เคยเป็นตอนนอน แล้วแบบว่ามันมาหึงๆอยู่ข้างหูแบบ
แล้วบางทีเราพยายามที่จะตบมันอะ แต่เราตบหูตัวเอง
มันคือมันคือเสียง มันคือเสียงที่กูไม่ชอบเว้ยมันเป็นเสียงแบบ
เออ แบบว่าอยู่อยู่ๆ
เออ
อย่างเงี้ย
ก็มาแบบเงี้ยวเงี้ยวอะไรเงี้ย
เออ
เออ เหมือนเสียงแมว <laughs> แต่ เออ นั่นแหละ แต่ก็คือโคตรไม่ชอบ อ่ะ ซึ่งวันนี้คำถามของเราก็คือนี่แหละว่าทำไมหูถึงชอบดึงดูดยุงมาตอมนะคะ อยากขำ อ่ะ ก่อนที่เราจะมาหาคำตอบกันตรงๆ เราก็ขอมาอธิบายหลักการเบื้องต้นในการเลือกเหยื่อของยุงกันก่อนดีกว่า เออ ซึ่งอย่างแรกเลยคือทุกคนรู้กันใช่ไหมว่ายุงส่วนใหญ่ที่มากัดเราอ่ะคือตัวเมีย อันนี้ก็เป็นความรู้พื้นฐานกันอยู่แล้วเนาะ อ่ะ ซึ่งคืองี้จากเว็บแบไต๋นะคะ เราก็เขาก็ได้อธิบายว่าโดยปกติแล้วยุงตัวผู้เนี่ยคือเขาจะชอบแบบออกไปเที่ยวเล่นแล้วก็จิบน้ำหวานของดอกไม้กัน ในขณะที่ยุงตัวเมียเนี่ยต้องหาเลือดให้เพียงพอเพื่อใช้ในการฟักไข่เนาะ
อือฮึ
ซึ่งยุงตัวเมียก็มีเทคนิคพิเศษในการหาเหยื่อด้วยนะ นั่นก็คือยุงตัวเมียสามารถจับคาร์บอนไดออกไซด์ที่มนุษย์หายใจออกมาได้จากระยะไกลนั่นเอง พอถึงตรงนี้ทุกคนก็คงพอจะเดากันได้แล้วว่าทำไมยุงตัวเมียถึงชอบมาตอมที่หูของเรา นั่นก็คือสาเหตุที่ยุงบินรอบหัวเราเลยเนี่ยก็เป็นเพราะหัวเป็นแหล่งที่คาร์บอนไดออกไซด์ปล่อยออกมามากที่สุดนั่นเอง ซึ่งมันปล่อยออกมาจากการหายใจของเรานี่แหละที่ออกมาทั้งปากจมูกแล้วก็ใบหู แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยหูก็เป็นจุดที่อุณหภูมิสูงด้วย ก็สังเกตได้เวลาที่เราวัดไข้เนาะ ก็คือนอกจากใต้รักแร้ใต้ลิ้นก็ยังมีรูหูนี่แหละที่เขามาแบบตีดใส่อะไรเงี้ย ส่วนเรื่องของเสียงหึ่งๆก็มีข้ออธิบายไว้ด้วยนะว่าเอ่อคุณไมเคิลเรียวนะคะ เป็นศาสตราจารย์ด้านกีฏวิทยาจากมหาวิทยาลัยแอริโซนา เขาบอกว่าเสียงหึ่งๆรอบหูเนี่ยเป็นผลข้างเคียงมาจากการกระพือปีกของยุงประมาณ ห้าร้อย ครั้งต่อวินาที ด้วยความถี่ประมาณ
อืม
สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย เฮิรตซ์ และมีผลแค่ในระยะใกล้ด้วย เราจึงมักได้ยินเสียงหึ่งแค่เวลาที่แบบยุงมันบินมาใกล้ๆเท่านั้น
นี่นึกว่าเสียงหึ่ง ๆ มันคือเสียงร้องของยุงอะ <chuckles> นึกว่ายุงมันเป็นแบบมันร้องไปเรื่อย ๆ แล้วมันก็อยู่ใกล้หูเรา
แบบหึง
ใช่ ไม่ได้คิดว่ามันมาจากการกระพือปีกอะ
อันนี้อันเนี้ยคาดไม่ถึงไอ้ของแต้มเนี่ยคาดไม่ถึง
เออ นั่นแหละมันก็คือการกระพือปีกนั่นเอง ก็ขอเสริมเรื่องยุงอีกนิดว่าเราไปเจอใน Twitter ของ Flag Frog มา เขาก็ได้บอกว่าปัจจัยที่ทำให้เราโดนยุงกัดมากกว่าใครเพื่อนเนี่ย ส่วนหนึ่งมันมาจากการเลือกสีเสื้อผ้าด้วย ซึ่งยุงเนี่ยจะกัดคนที่ใส่เสื้อผ้าโทนสีทึบมากกว่าโทนสว่างแล้วก็นอกจากนี้ยุงมีเปอร์เซ็นต์ที่จะดูดเลือดคนที่มีเหงื่อออกมาก เนื่องจากเหงื่อเนี่ยก็จะปล่อยความร้อนยั่วยวนให้ยุงเข้าไปดูดเลือดด้วยนั่นเอง ใช่ แล้วก็นอกจากเนี้ยคือเราได้ไปอ่านความเห็นของชาวพันทิปเพิ่มเติมด้วยเกี่ยวกับคำถามนี้ด้วย เพราะว่าก็มีคนมาตั้งกระทู้จริงจังหลายคนอยู่ เออ มีคนบอกด้วยว่าที่จริงอ่ะยุงอ่ะมันมาแบบวางแผนฉลาดมากกว่าที่คิด คือ ตอนแรกอะมันมาตอมหูทำให้เราอะรำคาญก่อน แล้วพอรำคาญแล้วอะเราก็จะหงุดหงิด แล้วพอหงุดหงิดแล้วอะอุณหภูมิผิวหนังก็จะเพิ่มขึ้น เนื่องจากการเต้นของหัวใจอะมันจะเร็วขึ้น เออ แล้วก็การหายใจของเราก็จะเร็วขึ้นด้วย ทำให้มีคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย เออ ออกมาจากลมหายใจของเรามากขึ้น เออ ซึ่งทั้งสองอย่างเนี้ยก็คือยุงชอบ อืม ก็คือยุงฉลาดกว่าที่คิด ก็เป็นได้
อันนี้เป็นทฤษฎีสมคบคิดนะ
เรื่องลึกลับ
สัตว์ประหลาด
เออ
<chuckles>
ยุงเป็นสัตว์ประหลาดอะ <chuckles>
ไม่ใช่เวลา Intro ยู ซี ก็คือเข้ามาแล้วเออ
เอ้ยแต่ว่าเราเคยได้ยินเรื่องหนึ่งว่ากรุ๊ปเลือดก็มีผลเหมือนกัน
อ่าใช่ใช่
เออที่เขาบอกว่ามันจะมีเลือดกรุ๊ปหนึ่งที่จะโดนยุงกัดมากกว่าคนอื่น
เขาบอกโอ
เราเลือดกรุ๊ปโอ
เราก็เหมือนกัน
<chuckles> พลอยเลือดกรุ๊ปอะไร
กรุ๊ปบีแต่ว่าโดนยุงกัดแบบ
<chuckles> ก็โดนเหมือนกัน
<chuckles> เหมือนกัน
เออ แต่อันเนี้ยเหมือนยังไม่มีวิจัยจริงจังออกมาเท่าไหร่
อืมอืม
เออเราก็เลยยังไม่กล้าพูดเยอะ ใช่ แต่ที่เราชอบมากที่สุดเลยก็คือมีความเห็นในของชาวพันทิปบอกว่าถ้าขามีหูก็จะได้ยินเหมือนกันครับ
<chuckles> นะตอนนี้ทุกคนอะ dead air แป๊บนึง
คืออะไรนะ
คือแบบว่าหมายถึงว่ายุงอะมันก็ตอมที่ขาเราใช่ไหม
เออใช่
คือถ้าขาเรามันได้ยินเสียงได้อะเราก็จะได้ยินเสียงยุงเหมือนกัน
อ๋ออ๋
เออ
เออ
อ
เออ ก็นั่นแหละ
อันนี้อันนี้ดีฟนิดนึง
เออ โทษที <laughs> ก็แต่เราอยากขอวกกลับมาเรื่องการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์จากหัวของเราอีกนิดนึง คืออาจจะดูไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่ แต่เมื่อสองปีที่แล้วอะเราเพิ่งเก็บแมวมาเลี้ยงเนาะ น้องยูเมะ แล้วก็ก็คือเอาน้องมานอนกับเราด้วย feel แบบลูกแมวตะเรกอะไรเงี้ย แล้วน้องก็ชอบมานอนบนหัวของเราเว้ย เวลาแบบตอนกลางคืน ซึ่งเราอะก็แบบข้องใจมากว่าอะไรวะ ทำไมต้องมานอนที่หัวทั้งๆที่ข้างๆก็มีที่อะไรเงี้ย เออ จนไปเจอคลิป YouTube อันนึง เขาก็ได้อธิบายถึงสาเหตุว่าทำไมแมวถึงไปชอบนอนบนหัวของเราอะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็อธิบายเลยว่าเพราะหัวของเรานี่แหละที่ผลิตความร้อนเยอะที่สุด เออ รวมถึงมีอัตราการเต้นของหัวใจและก็จังหวะการหายใจของเราด้วย มันก็เลยทำให้น้องแมวนึกถึงการหาความอบอุ่นจากแม่แมวนั่นเอง ฟีลแบบ เออ ลูกแมวที่ซุกแม่แมวนอนด้วยอะไรประมาณนี้
อืมแต่จริงนะคือบ้านเราก็เลี้ยงแมวเหมือนกัน
อืม
เวลาแบบแต่แมวแมวเราอ่ะส่วนใหญ่จะอยู่ในห้องนอนแม่เออแล้วเวลาเราไปนอนเล่นห้องแม่อะแมวเราก็จะมานอนบนหัว
อืม เออ
ตลอดเลยแล้วเราก็จะแบบไปนอนตรงอื่นได้ไหม <chuckles>
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วตอนแรกแบบพ่อแม่เราก็ชอบเหมือนแซวว่าเนี่ยที่มันมานอนบนหัวเพราะมันอยากอยู่เหนือกว่า
อ๋อเราเป็นทาสอย่างงี้
เออ ใช่ เราแบบมันจะแบบมาเหมือนแบบเออฉันเป็นนายนายนะ แล้วก็แบบอยากอยู่สูงกว่าเราประมาณนี้
อืมไม่ได้รักไม่ได้รักเราหรอก
เออ ใช่
แต่เมื่อก่อนอะเคยเลี้ยงนกแล้วแบบมันก็ชอบมาอยู่บนหัวเหมือนกันอะเออหรือแบบถ้าเกิดใครแบบเคยไปเที่ยวที่มันเป็นแบบสวนสัตว์เปิดแล้วแบบนก
เออ
เออ
เออเออ
บินมา มันก็ชอบมาเกาะบนหัว อาจจะเป็น
เออ
เออ
แบบเหตุผลเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้
เออ หรืออาจจะเป็นแบบหัวเราเหมือนต้นไม้
<chuckles>
อะไร
มันขนาดนั้นเลยเหรอ <chuckles>
<laughs> ไม่รู้ก็ ก็เป็นได้ เออ แต่ว่าก็ด้วยประการฉะนี้แหละค่ะ ที่ทำให้ยุงมาตอมหูของเราตลอดนะคะ เออ แต่สาเหตุเนี้ย เราก็เคยคิดคิดเองนะว่าแบบก็เป็นเพราะว่าเวลาเรานอนเราก็ห่มผ้าห่มแล้วมันก็แบบคลุมทั้งตัวอยู่แล้วอะแล้วมันก็คือพอนอนตะแคงมันก็เหลือแค่ส่วนหัวนี่แหละที่ยุงมันจะมาแบบจะกัดได้อะไรเงี้ยเออก็เลยคิดว่าเออก็เพราะเพราะเรานอนตะแคงไงยุงถึงมากัดอะไรเงี้ยใช่
อืม
แต่ก็นั่นแหละพอรีเสิร์ชไปเรื่อยๆก็ไม่คิดว่าจะมีคำตอบที่ลึกซึ้งกว่าเดิมด้วยซึ่งถ้าใครมีวิธีป้องกันให้ยุงไม่มาตอมอะไรเงี้ยก็สามารถแชร์ได้เหมือนกันนะคะทุกคนคิดว่าไงบ้าง
ตอนแรกอะเราคิดว่าที่มันมาตอมใกล้ๆหูบ่อยๆอะอาจจะเป็นเพราะว่าเรามีขี้หูหรือเปล่าแล้วแบบยุงมันก็แบบว่าอาจจะแบบ
ของกินเหรอ
แบบชอบชอบกลิ่นอะไรแบบนั้นอะเออก็เลยแบบมาอยู่ตรงนั้นเออแต่พอได้ฟังแล้วก็เออมันดูมีหลายปัจจัยเหมือนกันที่ทำให้แบบ
เหรอ อืม อืม
ยุงมันเข้ามาตรงนี้อะไรประมาณเนี้ย
ใช่เหมือนรูหูของเรามันแบบสีทึบๆด้วยอ่ะ
อืม
เออมันเราเองเพื่อแบบมันดึงดูดอะไรที่ทึบๆยุงก็เลยมา
อืม
เท่าที่รู้สึก
ตอนแรกที่เห็นคำถามเนี้ยคือแบบ no idea เลย
อืม
แบบไม่รู้เลยว่าทำไม คิดว่าน่ารำคาญอย่างเดียวเลย
เออ
เออใช่
ใช่แต่มันน่ารำคาญมากเลยนะ
จริง
เวลาที่แบบว่ามีมาหึ่งๆปุ๊บเนี่ยจะเราจะเปิดไฟเลยแล้วก็คือจะเตรียมตบเลยอ่ะ
เวลาเราอยู่แบบสมมติใช้ชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยมันก็เฉยๆ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าแบบได้ยินตอนเพิ่งตื่นหรืออะไรเงี้ย
อืม
โอ้โห หงุดหงิดขั้นสุด
เออเออแต่ว่ามีความรู้ตอนเด็กๆที่เราเคยไปอ่านเจอมาเรารู้สึก Amazing เหมือนกันเกี่ยวกับยุงคือเขาบอกว่าแมลงอ่ะเป็นสัตว์ที่เลือดอ่ะเขาจะสีใสเออแล้วเราอ่ะก็เลยรู้สึก Amazing ที่เวลาตบยุงอ่ะเราที่เห็นเลือดเป็นสีแดงอ่ะก็คือยุงอ่ะมาจากเลือดของเรา
อืม
เออตอนเด็กๆเรารู้สึกว่าเอ้ย Amazing กับความรู้ข้อนี้มากว่าเอ้ยเอ้ยที่มันแดงก็คือเออเลือดเรา
นี่มันเลือดเรานี่เออ
เออ
นี่แหละอะไรเงี้ยเออใช่ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ อี พี ที่สิบเจ็ดอวัยวะของเรานั่นเองก็ถ้าใครอยากให้พูดเรื่องอะไรหรือว่ามีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องอวัยวะมาเพิ่มขึ้นเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ตลอดเลยนะคะแล้วก็สามารถฟัง Wonderfool ได้ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ทางทุกช่องทางของ Salmon Podcast ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย